เป็นแต่สุภาพอยู่ขับรถเอง
อ๋ออยากคนขับ
ไม่ไม่ได้อยากได้เลยไม่ได้เคยประกาศหา แต่เหมือน แกจะมาสมัครก็คือมาสมัครขับรถเราเนี่ยแหละไม่ใช่ขับรถบรรทุก
อ๋อ
ฟังฟังการเบาแล้ว
มันต้องวางแผนการเงินค่ะช่วงนี้เพราะว่ามันไม่มีอะไรแน่นอนไม่ว่าใครไม่ว่าลูกน้องหัวหน้าเหมือนกัน หัวหน้าก็ต้องวางแผน เด้อพี่น้องวางแผนการเงินนะจ๊ะที่สำคัญร้อยกว่าบาทนี่ฝาก ซื้อบัตรเขากลุ่มก่อนเมาเมาก็ได้ ให้กำลังใจกับทีมงานหมอลำใจเกินร้อยนะคะแบบไฮส้มกับขึ้นหอดกัน
หักกันเนี่ยติ่มกันเด้อ
อันนี้ข้าวมื้อแรกนะคะเพิ่งได้กิน ก็ขอบคุณค่ะ เอ่อ เอาไห่ขนิ่งไหมคะเจ้าฝากเอาเสร็จแล้ว
อะไรบอก
กินไป กินไป
ว่า
ภาคกลางสิงห์บุรีอ่างทองอยุธยาตอนนี้กำลังเผชิญน้ำใช่ค่ะวันที่สิบสามเนี่ยที่จะถึงเนี่ยค่ะแอนก็ยกเลิกของสุโขทัยคือสถานที่มันจัดงานไม่ได้
เขาไม่เอา
แม่เบิ้งคิดอาทิตย์เล็บมันโดน
เอาเขาไปเรื่อง
อาปอันนี้แซ่บแซ่บว่ะ
อย่าง
ไก่ย่างอันนี้ไหมกินไปนี่
เซเว่นสิ
ของร้านอาหารกิน
เซเว่นก็มีขายได้แบบ
บอกมันอมมันอมน้ำมันคือเรา เอาไอ้ซิมแซ่บพี่
เปลี่ยนกระดูกก็ดิ
เอาบอก เหนือหนูไปวันนี้แค่พิจิตรแล้วก็เดี๋ยวกลับมา กลับมาหยุดอีกสองมือหยุดสองมือที่สามสิบสี่สิบห้ากับยูสุรินทร์สุรินทร์จ้ะเหนือเหนือยกเลิกมาแล้วเหนือประเดี๋ยวมีแล้ว ส่งกำลังใจให้พี่น้องฟังคุณเด้อ จังหวัดที่อยู่ภาค